ตอนนี้ผมขึ้นมาเอาตัว X frame ที่ห้องสมุดนะครับ ก็ยังติดต่อใครไม่ได้ว่าต้องไปเอาที่จุดไหน ที่บันทึกภาพไว้ก็เพื่อที่ว่าไว้เป็นหลักฐานว่า ไม่ได้ทำสิ่งใดหาย ตอนนี้เราอยู่ข้างบนห้องสมุดแล้วนะครับ ผมหาส่วนที่เป็นไฟก่อน เปิดไฟก่อน ผมยังไม่รู้ว่า X frame มันอยู่ตรงไหน X frame X frame X frame มันจะเจอซากอะ เดี๋ยวขอเปิดไฟก่อนนะครับ ไฟ ไฟ ไฟข้างในอยู่ไหน โอเค เปิดไฟแล้วนะครับ ผมกำลังติด X frame ผมไม่รู้ว่า มันมันถูกหรือเปล่า นี่นะครับหยิบมาจาก X frame ขาตัวขนาดเล็กแค่สามอัน ไม่ได้หยิบอะไรเพิ่มเติมเลย โอเคใช้ได้ แล้วตอนนี้ ผมก็จะเอา X frame ตัวขาใหญ่เข้ามาคืนที่แล้วครับ คืนที่แล้วครับ โอเคคืนที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ ตอนนี้คืนที่เรียบร้อยแล้ว ผมก็จะทำการกลับลงข้างล่างนะครับ กำลังกลับลงข้างล่าง ก็ปิดไฟก่อนเมื่อกี้ไม่รู้ว่ามันมีดวงไหนบ้างอ่าปิดไฟนะ ที่บันทึกภาพไว้เพื่อที่ว่า เผื่อมีอะไรสูญหายผมจะได้เป็นหลักฐานไว้ว่า ผมไม่ได้ทำอะไรที่เกินเลยจากการนำ F X frame นำขา X frame นะครับ ผมกำลังเดินลงชั้นล่างแล้ว เดินลงชั้นล่างณตอนนี้ยังไม่ได้แตะต้องสิ่งของอันใดเลยนะครับ ไม่ได้แตะต้องสิ่งใดเลยตอนนี้เดินลงมาชั้นล่างครับมาถึงด้านหน้า มาถึงจุดที่ปิดไฟครับ ที่ต้องเปิดหมดเพราะว่าผมไม่รู้ว่าดวงไหนเป็นดวงไหน คราวนี้ผมทำการปิดไฟ ข้างในทั้งหมด โอเค ตอนนี้เราจะมืดมาก ผมเดินออกมาข้างหน้าประตู เรียบร้อยแล้ว เดินออกมาหน้าประตู เราทำการ หากุญแจก่อน โอเค โอเค ตอนนี้ผมปิดกุญแจเรียบร้อยแล้ว ไม่ได้มีอะไรเสียหาย ไม่ได้ทำอะไรใดๆทั้งสิ้น ถ้ามีอะไรเสียหายคลิปนี้จะเป็นหลักฐานว่าผมไม่ได้ ทำอะไรเลย โอเคครับ